ฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละ ช่องเราโดนแฮกแฮกแฮกเปิดประสบการณ์โดนแฮกแบบตึงๆ โดนแฮกได้ยังไงอะเหรอ เอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนจะไปเผลอกดลิงก์น่าสงสัยอยู่ แต่อันที่น่าสงสัยที่สุดเลยก็คือ ลูกค้าต่างชาติทักมาขอร่วมงาน ขอไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แล้วกัน พอไปค้นแล้วมันมีแบรนด์นี้อยู่จริง พูดตรงๆนะ ช่องเรายังไม่เคยมีลูกค้าแบบจริงๆจังๆมาก่อน เอาง่ายๆ มือใหม่กับเรื่องนี้มาก เพราะประสบการณ์ที่ทำงานที่ผ่านมาในชีวิต มีแต่ติดต่อประสานงานภายในออฟฟิศแบบไม่ต้องติดต่อลูกค้า ถึงมีก็ไม่ใช่แบบนี้ ซึ่งภายหลังพอไปคุยกับแก๊งการ์ตูนเบอร์ก็มารู้ว่า ถ้าลูกค้าต่างชาติทักมาเป็นมิตรแน่ๆ ทำไมเหมือนฉันเป็นคนแก่ตามเรื่องไม่ทัน คือมันเริ่มมาจากแกส่งไฟล์เป็นเอกสารเนื้อหาอย่างเป็นทางการเลยว่า จุดประสงค์คืออะไรเป้าหมายสิ่งที่อยากทำแผนการต่างๆ ช่วงเวลาที่อยากให้ลงคลิปคือละเอียดมากจนนึกว่าลูกค้าจริงๆ เอ หรือแค่เราไม่เคยเจอลูกค้าจริงๆกันนะ เอาเป็นว่ามีคุยเรื่องจะเปิดบัญชีธนาคารอะไรสักอย่างให้ ซึ่งจะใช้บัญชีธนาคารนั้นเป็นตัวโอนให้เรา ทางเขาบอกว่าจะดำเนินการให้หมดเลย แค่คุณกรอกเอกสารเท่านั้น พอเราไปค้นธนาคาร มันก็มีนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะได้อยู่ ได้อยู่ ก็เลยกรอกไป แล้วหลังจากที่เขาได้เอกสารเสร็จ เขาก็หายไปเลย หลังจากนั้นสามสัปดาห์ ในระหว่างที่กำลังกินทงคัตสึอย่างอร่อยๆ ก็มีเมลที่ทำให้หน้าซีดจนไม่รับรู้เรื่องรสชาติอีกต่อไป ใช่ เมลโดนเอาเบอร์สำหรับยืนยันตัวตนออก ตอนแรกคิดว่าเป้าหมายเป็นแค่เมล แต่จริงๆคือเป้าหมายคือช่อง และใช่แล้ว ช่องกลายเป็นเทสลาเรียบร้อย เมลสำรองที่มีสิทธิ์เป็นผู้จัดการช่องสองเมลก็ถูกดีดออกหมดเลย ตอนนั้นรู้สึกสติแตกและสิ้นหวังมาก ไปบ่นกับคนตัดต่อเขาก็บอกว่าต้องส่งเรื่องไปทาง YouTube Support ตอนนั้นวันเสาร์พนักงาน YouTube ไม่ทำงาน แหม นางมิดมันก็เลือกวันได้ดีซะด้วย รออีเมลตอบกลับด้วยใจที่ร้อนรนเป็นสองวันที่เครียดมากๆ แต่ในจังหวะนี้บอกเลยว่าเราทำอะไรไม่ได้ฮะ ดังนั้นใจเย็นๆ แล้วรอทาง support ติดต่อกลับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางกรอกข้อมูลให้ อ้าว เหมือนจะไม่มีลิงก์นี้แล้ว เขาน่าจะอัปเดตใหม่ แต่ไม่เป็นไร เราสามารถเข้าไปแชทกับทาง support ได้เลย เขาจะแนะนำวิธีการดำเนินการต่างๆให้เราได้ ตามลิงก์ที่แปะให้เลยนะ ซึ่งวันจันทร์ทาง support ก็ตอบอีเมลมาให้เลย อีเมลเขียนยาวมาก เขาพิมพ์มาดีมากอะดูสุภาพและดูใส่ใจเวอร์ ทีนี้เขาก็ไล่รายละเอียดการถูกแฮ็กไม่ว่าจะเป็นวันเวลาและความเปลี่ยนแปลงที่ทางแฮกเกอร์ได้กระทำลงไป ซึ่งอย่างที่เราบอกเราโดนเปลี่ยนรหัสผ่าน ลบอีเมลสำรอง ลบหมายเลขโทรศัพท์กู้คืน แล้วเขาก็แนะนำเราฮะ ให้เข้าไปที่เว็บโดยเขาจะส่งลิงก์มาให้ โดยจะมีช่องกรอกให้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็ รีแคปชา แล้วกดยืนยันตัวตน เพียงแค่นี้ก็ถือว่ากู้บัญชี Google ได้แล้ว ถ้าเป็นตามปกติอะนะ แต่เราไม่สามารถทำตามขั้นตอนได้ มันไม่มีช่องกรอกตามที่เขาบอกมาเลย เขาก็เช็คให้เราแล้วบอกว่าเราอะโดนปิดบัญชี Google ที่จริงเป็นเพราะวันที่เราถูกแฮ็กเราสแปมล็อกอินโดยที่ไม่รู้รหัสใหม่รัวๆแบบแบบรัว จนระบบแบนอะ เขาก็เลยให้เราไปล้าง cache ล้างคุกกี้เบราว์เซอร์ และเขาจะส่งลิงก์มาเพื่อไปที่หน้ากู้คืนบัญชี ใส่อีเมลที่มีปัญหาและตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทราบ ซึ่งเราก็ทำตามทุกอย่างที่เขาว่ามา แต่ไม่ได้ผล แต่ยังดีเขาก็มีแผนสำรอง เขาส่งลิงก์มาอีกลิงก์หนึ่งสำหรับกู้คืนบัญชีที่สอง ซึ่งมันคนละหน้าเว็บกับเมื่อกี้นะ แต่ว่าการกรอกเหมือนกันเลย ใส่อีเมลที่มีปัญหาตอบคำถามเหมือนรอบเมื่อกี้ แต่อันนี้มีเพิ่มเติมก็คือป้อนอีเมลที่คุณมีสิทธิ์เข้าถึง โดยคำถามที่เขาจะให้เราตอบเนี่ยจะมี หนึ่ง คุณสร้างบัญชีที่ใดและเมื่อใด โอ้ ฉันสร้างตั้งแต่ม.ต้น จนถึงตอนนี้ก็ ใครจะไปจำเวลาได้ฟะ สอง หากลงชื่อสมัครใช้บัญชีแบบสองขั้นตอนเอาไว้ คุณดำเนินการที่ไหนและเมื่อใด อุ้ย อันนี้จำไม่ได้เลย ก็เลยบอกว่าจำไม่ได้ สาม คุณใช้หมายเลขโทรศัพท์ใดเป็นหมายเลขหลักในการลงชื่อสมัครใช้บัญชีนี้ นี่ก็จำไม่ได้อีก ฉันเปลี่ยนเบอร์ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ก็เลยทำได้แค่ตอบไปว่าจำไม่ได้ สี่ มีตัวเลือกการกู้คืนอื่นๆ เช่นหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลสำหรับกู้คืนที่คุณอาจเคยเพิ่มไว้ในบัญชีหรือไม่ เฮ้ย อันนี้ฉันตอบได้ ก็เลยกรอกคำตอบให้เขาไป ทีนี้เหมือนเขาจะแจ้งลิงก์สำหรับรีเซ็ตรหัสผ่าน ซึ่งจะมีอายุแค่เจ็ดวันเท่านั้น แต่คิดว่าทุกคนคงร้อนใจไม่น่าจะปล่อยให้ผ่านถึงเจ็ดวันหรอกมั้ง ต่อมาเขาก็จะแนะนำให้เปิดการใช้งาน การป้องกันขั้นสูง การยืนยันสองขั้นตอนในบัญชีของตัวเองด้วย Google Authenticator Google Authenticator คือแอปที่สามารถสร้างรหัสยืนยันแบบครั้งเดียวสำหรับเว็บไซต์และแอปที่รองรับการยืนยันแบบสองขั้นตอน ซึ่งเขาจะมีวิธีการใส่อยู่ในลิงก์ที่เขาส่งมาให้เลย เอาละที่ทำมาทั้งหมดนี่คือแค่กู้เมลที่ถูกปิดบัญชีกลับมา ซึ่งตั้งแต่ส่งคำร้องไปวันแรก วันนั้นเป็นวันเสาร์เนาะ เป็นเวลาที่ไม่ได้เป็นเวลาทำการ เขาก็ตอบกลับมาในวันจันทร์ช่วงเช้า และได้เมลคืนในสามวันทำการ คิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นนะ ต่อไปเป็นการกู้ช่องกลับมา คือสถานการณ์ตอนนี้ช่องก็ยังเป็นเทสลาอยู่ ไม่ดิตอนนั้นแฮกเกอร์ไปทำให้ช่องผิดข้อละเมิด ก็เลยโดนแบนเหมือนกัน อันนี้น่าใช้เวลาแค่วันเดียวในการกู้ โดยเขาจะบอกมาว่าเขาเขียนรายละเอียดว่าแฮกเกอร์ทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะบอกต่อว่าเราต้องไปไล่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ รูปปกที่โดนอัพใหม่ ลบวิดีโอ หรือ playlist ที่แฮกเกอร์เพิ่มขึ้นมา กู้คืนการตั้งค่าเดิมที่ช่องเป็นอยู่ก่อนที่จะโดนแฮก รวมไปถึง handle คำอธิบายเกี่ยวกับช่อง และลบบัญชีที่แฮกเกอร์เพิ่มขึ้นมา เพื่อมีสิทธิ์จัดการช่อง เราก็เลยไปเปลี่ยนโปรไฟล์ เออลืมบอกหลังจากกู้มาจะมีแค่ชื่อช่องที่เปลี่ยนกลับมาเท่านั้นหน้าช่องสภาพก็ยังเป็นหลังจากแฮกเกอร์เปลี่ยนแปลงไปอยู่และคลิปวิดีโอที่กู้กลับมาได้ก็อยู่ในสถานะส่วนตัวทั้งหมดก็กดเปิดสาธารณะทุกคลิปไปยาวๆมาดูสิทธิ์จัดการช่องดีกว่าอืมก็ปกติดีมีแค่ของเราก็น่าจบและ happy แล้วเลยแจ้งทุกคนไปว่าเย้ได้ช่องคืนมาแล้วรวมทั้งหมดที่ดำเนินการก็คือหกวันหรือก็คือเกือบหนึ่งอาทิตย์จำได้เลยว่าวันที่ได้ช่องคืนคือวันพฤหัส แต่เรื่องมันยังไม่จบทุกคน มันยังไม่จบวันเสาร์ตอนเช้าตื่นมาช่องกลายเป็นเทสลาเหมือนเดิมอะไรวะใจคอจะไม่ให้พักกันเลยหรือไงนี่มันวันเสาร์อีกแล้วเว้นวันศุกร์ไม่แย่งช่องคืนเพราะเห็นว่า support ยังทำงานอยู่สิท่าและด้วยตอนนั้นเพิ่งตื่นเลยเช็คหลังบ้านจากมือถือปรากฏว่าที่ตอนแรกเราไม่เห็นสิทธิ์จัดการช่องของแฮกเกอร์กลับโผล่ขึ้นมาเฉยเลยตอนนั้นตกใจมากก็เลยรีบลบออกซึ่งรอบแรกที่เราเช็คเกี่ยวกับสิทธิ์ในการจัดการช่องเราเช็คทางคอมไงไม่ได้ดูในมือถือแล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะอยู่ตลอดแหละแต่มันทำให้เราไม่เห็นในคอมแต่คิดว่าไม่ได้ทำให้ไม่เห็นในมือถือด้วยคิดว่านะเราก็เลยเห็นตอนนั้นนี่เป็นแค่สันนิษฐานที่ไม่รู้ว่าใช่ไหมใครที่มีความรู้สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะหลังจากนั้นทาง support ก็กู้ให้ภายในหนึ่งวันแล้วก็ไล่เปลี่ยนจากคลิปส่วนตัวเป็นสาธารณะหมดเหนื่อยโคตรใครที่มีประสบการณ์ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางในการกู้ช่องกลับมานะฮะใครที่ยังไม่เคยโดนแฮ็กช่องแล้วก็อย่าโดนเลยคุณโชคดีแล้วขอบคุณทุกคนที่มาดูและทุกคนที่มา support กันนะฮะใครอยากจะมา support สินค้าคอมมิชชั่นหรือสนใจร่วมงานกันสามารถกดเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ Official ในลิงก์แรกใต้คำอธิบายคลิปได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ฉันรอพวกนายอยู่นะ
ฉันว่าคนที่รอคือคนที่มาดูเรามากกว่านะ
ก็รีบทำให้มันเร็วๆหน่อยสิ
ก็มาช่วยนั้นหน่อยสิโว้ย